เดี๋ยวนี้เราจะมาลองชิมแบบสุญญากาศที่ส่งให้ลูกค้ากันนะผม อันนี้เราแช่ช่องฟรีซไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับนี่จะมากินพร้อมกันเหมือนกันกับที่ส่งให้ลูกค้าทุกอย่างนะครับผม แต่ว่าขนาดชิ้นจะเล็กหน่อย เพราะว่าให้พนักงานกินไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ ส่งเป็นพัสดุแบบนี้จะไม่มีสลัดไปให้นะครับผมอย่างที่บอกไป
อื้อหือ ชิ้นโคตรใหญ่
หมูกรอบนี่ว่ะ
ชิ้นไม่ได้ใหญ่ครับจานมันเล็ก
ทำไงบ้างครับวิธี
ก็ใส่เข้าไปในเวฟแล้วจับเวลา สักสองนาทีก่อนตู้เย็นของแต่ละบ้านมันก็จะเย็นไม่เท่ากันนะความแข็งของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันแต่สำหรับผมมาแข็งมากก็เลยต้องเวฟนานหน่อย
หมายถึงหมูอะพี่
<laughs> มึงว่าพอมาสองนาทีกูว่าไม่พอ
ผมว่า
แข็งปากเลยเยอะนะ วางรอก็มาเทซอสก่อนก็ได้ครับผมว่าซอสแช่ตู้เย็นไว้ก็จะมีความเย็นแล้วก็จะไม่อาจจะไม่อร่อยก็เวฟด้วยนะครับให้มันแค่อุ่นๆหมูร้อนๆน้ำจิ้มเย็นๆก็น่าจะไม่ดีก็เวฟให้อุ่นๆหน่อยนี่ช่างไม้บอกอยากกินแต่ตรงนี้มีกระดูกอยู่สี่ท่อนนั่งอยู่อยู่ตรงนี้ก็สี่แล้ว
ตัดออกไปคนหนึ่งครับ
อ่ะให้เองเลือกเองตัดใครเองไม่ชอบใครอ่ะสามคนนี้
แต่พี่โจไว้ก่อนพี่
ถือว่าเป็นมติเอกฉันท์นะครับ
เออ
เดี๋ยวไม่ต้องแดกกันก่อนเลยเนี่ยเวฟเสร็จแล้วลงขยะก่อนเลย
โอ้โห
ช่วงเวลาแห่งการรอคอย
สองนาทีน่าจะ ไม่พอ มี เสร็จเยอะมันนิดหน่อยแต่ว่ายัง ก็น่าจะมีอ่ะบวกไปอีกสาม จานระเบิดก่อนอันนี้มันเป็นไฟปานกลางแล้วนะเราไม่กล้าทำแรงมากกลัวแบบว่า ถ้าใช้ไฟแรงไปเลยมันอาจจะแบบดีแค่เฉพาะบ้านเราอะแบบ
อืม
ลูกค้าที่ได้รับไปอาจจะแบบว่าเออใช้ไฟแรงปุ๊บแม่งกลายเป็นไหม้ไปเลยอะไรเงี้ยเราเลยทำแบบปานกลางให้ดูเป็นขั้นตอนแบบว่าค่อยๆแรงขึ้นจะได้ไม่พลาดที่หนึ่งตั้งสองสามร้อยถ้าเกิดเอาไปแล้วแบบผิดขั้นตอนแล้วไม่ได้รับประทานหรือรับประทานแบบไม่เลยอร่อยก็เสียดายตังค์เสียเวลาด้วย
อืม
บวกอีกสาม
ตอนนี้ก็เป็นห้านาที
แต่ห้านาทีแบบต่อเนื่องกับห้านาทีแบบเนี้ยน่าจะไม่เหมือนกัน
ห้านาทีแบบ
ห้านาทีแบบต่อเนื่องมันน่าจะร้อนกว่า
อ๋อก็คือเวฟไปก่อนสองนาทีเพื่อละลายน้ำแข็ง
ไม่เหมือนบ้านมึงอ่ะเหมือนบ้านมึงมึงทำห้านาทีไปเลย
แล้วก็เวฟอีกสามนาที อ๋อ
ห้านาทีทีเดียวไปเลยไฟปานกลางแต่ไมโครเวฟก็ไม่เหมือนกันอีกเนี่ยอันนี้ก็จีนจ๋า
อืม
แล้วแต่
อืม
อุปกรณ์ของแต่ละบ้านนะครับ
เออ
ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่
ดูตามความเหมาะสมอีกทีนึง
เออ
แต่ถ้าเกิดอยากได้ feel แบบเหมือนอยู่ที่ร้านเลยนะก็คือแกะปุ๊บติดเตาย่างกลับไปกลับมาจนสีสวย
อืม
ซอสที่เราให้ไปก็ทาหน่อยก็ได้ถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็แค่เอาช้อนทาทาหน่อยก็ได้กลับไปกลับมาจะได้ feel เหมือนกินที่ร้านเลยเพราะขึ้นจากเตาแล้วกินเลยทางเราก็ยังไม่เคยกินจากเวฟเหมือนกันนะเพราะว่าเรากินขึ้นเตาตลอด กูว่าก็ยังไม่ได้
ลองครับ
ห้านาทีได้ไหมพี่
ไม่รู้อ่ะมันแข็งมากเลย เราเปิดไฟเบาแล้ว
ติ้ง
ติ๊ง
ติ้ง
ติ๊ง
ใครแม่นสุดใครแม่นอ่ะ
ติ้ง ยัง
ติง ติง
ติง ติง
ติง
พี่ว่าได้ยัง
จานอะร้อนแล้วนะแต่ดูเหมือนหมูจะยัง
จะกินหมูปิ้ง
อืม โอ้
ลุยไปกับช้อนนะ
เดี๋ยวสองชิ้นนี้ใช้มือเลยไม่ต้องช้อน ก็โดยประมาณนะทางไมโครเวฟจีนจ๋าของเราก็ใช้ประมาณห้านาทีไฟปานกลางนะครับผม เราลองชิมเป็นนิดนึงก่อนเลย แบบจริงๆแล้วความร้อนมันร้อนที่จานหรือร้อนที่หมูด้วย ได้เลย หมูอุ่นๆนะฮะหลายๆคนอาจจะชอบร้อนกว่านี้หน่อยแต่ผมไม่ชอบแบบต้องมาเป่าไงยังทานได้เลยก็แบบลองดีน้ำจิ้มไม่ต้องร้อนมากก็ได้ เป็นชิ้นทดลองก็คือตอนนี้เราอยู่กันประมาณ ห้าหก คนนะชิ้นนี้กินยังไม่พอด้วยชิ้นนี้เราเพิ่งจะสูญญากาศไปแค่สองวันนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาชิมไปพร้อมกันว่าสูญญากาศอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งคือชิ้นนี้กับสูญญากาศแค่สองวันรสชาติจะแตกต่างกันไหมและทุกคนในเนี้ยเคยกินหน้าเตากันหมดแล้วว่ารสชาติจะเหมือนกันหน้าเตาไหมนะครับผมแต่ว่าดูจากสีที่เวฟแล้วสีหน้าเตาจะสวยกว่าน่าจะเป็นขั้นตอนของการเวฟหรือว่าการย่างน่าจะธรรมชาติต่างกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าให้แนะนำก็ย่างดีกว่าก็ติดเตานิดหน่อยก็แค่ย่างมันสุกอยู่แล้วแหละขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะสูญญากาศก็คือเราย่างเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วแต่ว่าเราปั๊บใส่ถุงอากาศแล้วก็แพ็คสูญญากาศทันทีแล้วก็แช่ช่องฟิตทันทีหลังจากทั้งทั้งที่มันยังร้อนๆอยู่ด้วยนะครับนี่ก็แค่ไปย่างเอาสีเอาอุณหภูมิให้มันกลับมาน่ารับประทานเฉยๆนะครับ
เราทำอะไรเนี่ย
ผมจะมาชิมซี่โครงหมูของพี่โจในแบบสุญญากาศนะครับผมเคยชิมหน้าเตามาแล้วมันอร่อยมากเรามาดูสุญญากาศกันว่าจะแพ้กันแค่ไหน
นี่ครับนุ่มไหมครับ
ความเปื่อย
ผมขอฟังนี้แล้วกัน
ว้าว เชิญ อืม อืม
เหมือนหน้าเตาไหม
ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แบบว่าไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่ามันรู้แบบว่าสุญญากาศอะมันไม่ได้แบบย่างสดๆให้แบบ
ทั้งสุญญากาศด้วยแล้วก็เวฟด้วยนะ
ใช่ใช่
หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะเวฟก็ได้ถ้าเรามีโอกาสเราลองเอาสุญญากาศมาย่างดูมันอาจจะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้
ความนุ่มความเข้มข้นของซอสยังโอเคหมดแต่ว่ามันแค่ รู้สึกว่ามันก็ยังสู้ของได้แบบ
หน้าเตาไม่ได้
ใช่ใช่
อื้อหือ นี่เป็นส่วนของกระดูกอ่อนนะครับ เฮ้ยไม่เอาซอสเพิ่มเหรอ
จะเข้าปากอยู่แล้ว ซิงค์ตรงนี้มันพังตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมว่ารสชาติเหมือนตอนเราขึ้นจากเตาเลย แต่ว่าแบบมันไม่ได้กลิ่นเตาเยอะเหมือนตอนที่
อืมมันไม่ได้กลิ่นแบบย่างถ่านเนี่ย
กินนั่น ใช่
งั้นเราต้องลองย่างถ่านดูครับผม
เหมือนเดิมนะครับปกติ อืม กินยังไงก็อร่อยเหมือนเดิมของเขาดีจริงๆ
ที่มันขาดไปคือขาดกลิ่นถ่านกลิ่นเตาเว้ย
มันไม่แข็งเพราะว่าเราต้มมาแล้วเว้ย
ย่าง คนนึงหน้าอกคนเนี่ยผมว่าอย่างเงี้ยเหมาะเพราะว่าถ้าเบี่ยงซ้าย
แต่โดยรวมแล้วก็อร่อย
เหมือนเดิมนะครับ
มามันจะเอียง ภาพจะเอียงไปทางซ้าย
very good นี่ถ้ามันไม่ได้ติดว่ามีคนอื่นกินต่อนะหมดแล้วนะ
โดนเลยนะ
โดนนะ
ไม่คุ้นกับผมอ่ะ
อืมถ้าไม่ติดว่ามีคนกินต่อนะ
เออ ไม่คุ้นกับผมมาโดนแน่ อร่อยจริงแนะนำอันนี้มีกี่ไซส์นะพี่ที่ร้าน
แล้วแต่วัน <laughs> แล้วแต่วันนะครับผมมันจะมีไซส์เริ่มต้นที่ไซส์ M ก็เป็นสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นสามร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วก็ไซส์ใหญ่มากห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เป็นไปได้อยากให้มันกินหน้าร้านมากกว่ากินหน้าร้านก็จะได้อรรถรสที่แบบขึ้นจากเตาเลย
อืม
นะครับแต่ถ้าอยู่ไกลก็ยอมเสียความนิดหน่อยอ่ะเออแบบว่าส่งไปแล้วก็ถ้าอยากได้เหมือนเลยก็ไปย่างดีกว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าไปเวฟก็จะประมาณนี้อย่างที่น้องๆรีวิวกันไป
แต่ต้องลองครับรับรองไม่ผิดหวัง
อืม ก็ถ้าเกิดว่าแบบได้ชิมแล้วแล้วอยากจะลองแบบย่างอีกทียังมีโอกาสเราค่อยผ่านมาหน้าร้านเราแต่ลองแบบสุญญากาศไปก่อนรับประกันว่าไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนและรสชาติวันนี้ก็ไม่เหมือนเมื่อวานด้วย
อืม อืม
นะครับอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
รอบนี้นี่คือกินฟรีก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ทีแรกว่าจะลองซื้อเสียเสียตังค์ซื้อดู สงสัยจะเสียตังค์ซื้ออีกแล้วแหละ
อ่า
อร่อยจริงแหละ
กูแค่ถามไม่เฉยว่าไม่เคยกินแบบขึ้นเตาหรอ
อ่ะช่างไมไม่เคยกินแบบขึ้นเตาอ่ะ อ้าวยังไม่เคย
ก็เคยกินครั้งแรก
โอ้
แล้วประทับใจไหมครั้งแรก
อร่อย
แต่แบบขึ้นเตาอร่อยกว่านี้อีกช่าง
แต่ถ้ามันร้อนน่าจะอร่อยกว่านี้
ใช่
ตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้วกินช้าหน่อย
ใช่ใช่ ช่างตันเคยกินขึ้นเตาหรือเปล่า
เคยครับ
หมู อืม
เคยกินแล้ว
เนี่ยมึงกินในกล่องไหมหรอมึงมันไม่ร้อนไหมหรอ
อืม
เอาไปเวฟก็ร้อนอยู่นะ
เออ
อ๋อแต่ยังไม่เคยกินจากเตา
อ๋อ
ใช่
แต่ว่ามันมันก็ไม่สูญญากาศอ่ะทีนั้นอ่ะ
อืม
เออ อันนี้คือสูญญากาศ ทำได้เฮีย
ทำหน้าเหมือนไอ้นี่เลย
อร่อย อร่อย อร่อย
รสชาติต่างจากเดิมไหมต่างจากไม่สูญญากาศไหม
อ่า
เปื่อยดี
อ่า
ละลายในปากเลย
โอเค
แล้วต่างกับตอนที่ซื้อไปกินที่บ้านไหม
ไม่รู้ แย่งไม่ออกไปถึงบ้านก็ไม่ได้กินเขาแย่งกินหมด
โอเค
แยกไม่ออกผมไม่ได้แดกเลยครับ
ถ้าซื้อกินซื้อซื้อไหม
ซื้อ เพราะว่า หัวหน้าให้หักในเงินเดือนยังไงก็ซื้ออยู่แล้ว
ทำเป็นเนื้อได้
เนี่ยแช่ช่องฟรีซมาเจ็ดวันแล้ว
อืม
แต่อันนี้แช่แค่สองวัน
ตามสวนพี่ตี
เหี้ยอะไรวะ
โอ้แล้วกล้องจับไปเห็นพอดีเลยใช่
ทีนี้สองวันนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราแค่ตัดต่อ มาดูกัน
มาเจอไงทีเราเวฟเสร็จเลย
ไม่แนะนำให้เวฟแบบมีซอสแบบเนี้ยซอสมันจะไหม้ อืมเป็นไปได้เอาจานใหม่ๆแล้วค่อยมาราดซอสที่หลัง
อร่อยไม่อร่อยก็ดูทิชชู่ร้านผมดีครับโอ้โหดูปาก
จิ้มอีกบ้าง ต่างกันจากเพิ่งย่างมา ไม่อร่อยเหมือนกันอะ
ไม่ รู้สึกไม่ค่อยต่างแต่ว่า ตอนย่างมันจะมันกว่านี้ ถ้าแบบย่างเสร็จอะเพราะมันมีเนยเกาะอยู่ข้างบนเลย แต่อันนี้จะมันน้อยกว่า
แต่รสชาติถือว่าไม่เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยน
รสชาติไม่เปลี่ยนเลย
ก็ถือว่าตรงกันหมดทุกคน
เขาเรียกว่าอะไรวะกลิ่นเนยมันไม่ขึ้นอ่ะเพราะมันไม่โดนแบบข้างหน้าอะไรเนี่ยหน้าหมูอะ
แสดงว่าคิดเหมือนกันหมดทุกคนใช่ไหมครับ
ครับใช่ทุกคนต้องลองมันดีแน่นอน
ใช่ สุญญากาศ
แค่แบบสุญญากาศเนี่ย
ใช่แบบสุญญากาศใช่
อันนี้คือสุญญากาศใช่ไหม
ครับ
ดีนะ
สองวันกับเมื่อกี้ต่างกันนะ
ก็ไม่ต่างกันเลยสองวันหรือเจ็ดวันอร่อยเหมือนกันรสชาติเบสเหมือนกันหมดทุกอย่าง คือแบบว่า ได้เหมือนกันหมดเลย
หนิงกุญแจรถอยู่ไหนอะ
ครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากติดตาม ฟาติโบโอเคแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นมาให้ขอบคุณมาก
มึงยังไม่อิ่มเหมือนกันเนี่ย
นานๆทีตกถึงท้อง
เหลือกูด้วย